แบงค์มาเลยแบงค์นำ
งานวันนี้เป็นยังไงบ้างลูก
งานวันนี้ลูก
ครับ
งานวันนี้พูดถึง
เป็นไงครับ
ครับวันนี้ก็มาร่วมงานกับทาง
งานวันนี้
uniqlo.com นะครับเป็น
ค่ะ
online store ซึ่งผมรู้สึกว่า ก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ เพราะว่าเราจะได้มาแนะนำเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่
ฟังก์ชันต่างๆในใช่
ที่เขาเปิดใหม่ใช่ในออนไลน์
ครับผม ก็มีเยอะแยะมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินปลายทาง หรือว่าจะเป็นการตัดขากางเกงออนไลน์
อืม
โดยที่เราไม่ต้องมาช้อปปิ้งที่ห้างสรรพสินค้า
ใช่มีเรื่องแบบว่าไซส์
ครับผม
XS มี extra size ที่ซื้อได้ในออนไลน์ด้วยค่ะอืม
ใช่ใช่
ยังยัง
จริงๆใครเป็นนักช็อปมากกว่ากันระหว่าง
ระหว่างแบงค์กับพิมฐาใคร
นี่เลยครับ
ใคร
รู้เหรอรู้ตอนไหนอ่ะ
อ่ะ
แอบชอบรู้เหรอ
เออ โอ้ย
ไม่คือคนเนี้ยเขาจะชอบแบบแอบช้อปปิ้งเพราะว่าปกติแล้วผมอะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ซื้อเสื้อผ้าเท่าไหร่แต่ก็จะเป็นพิมพ์ที่เขาจะเวลาออกงานแต่ละงานเขาต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่
เออ โอ
อ่าค่ะ
้ เสื้อผ้าของ Uniqlo เป็นยังไงบ้างคะ
คือการลงทุน ใส่สบายค่ะเนี่ยถ้าใครตามไอจีหนูใส่บ่อยมากเลยนะใช่
เออเลิศ
ใช่
ไหมใช่
เพราะมันได้เป็นสไตล์ของเราด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใส่ง่ายตรงกับ
เป็นสาวมินิมอล
เออ
แล้วแบงค์อ่ะ
อย่างอันนี้มันมีความสะดวกสบายยังไงบ้างครับแบบแอปนี้มันมีความสะดวกสบายไหมครับ
ก็คือสะดวกสบายตรงที่ว่าเราเนี่ยจะสามารถเช็คสินค้าของ Uniqlo ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย
อ่า
ใช
แล้วก็
่
ไม่ต้องแบบคือบางทีเราแบบไม่ได้อยากออกจากบ้านอะไรเงี้ยก็สามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้แล้วก็มี
ค่ะ
Delivery มาส่งให้ถึงบ้านภายในแบบ1-3 วัน
ใช
แล้วก็สามารถจ่ายเงินปลายทางได้ครับผม
่
อืม
ใช่ค่ะ
อย่างพิมถามมี trick ในการซื้อของออนไลน์ยังไงบ้างเพราะบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่กล้าตัดสินใจไซส์ได้ไหมแต่เรามีวิธี
ไซส์มันไม่พอดีตัวหรืออะไรเงี้ย
อ๋อ
ต้องเช็คยังไงบ้าง
อืมคือจริงๆแล้วหนูจะรู้แหละว่าประมาณไซส์เราก็จะประมาณ XS อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าอุ้ยเหมือนกันเลย
ดูแบงค์
XXL
แบงค์บุรีเลย
เส้นเดียวกันหมดเลยตรงนี้
เปล่าเปล่าเปล่า
3 XL ไปเดียวกันหมด
เนี่ยคือเนี่ยช็อตไม่เลยเห็นไหม
ไม่แต่ที่หลังๆหนูเริ่มใช้วิธีก็คือเหมือนแบบถ้าที่ไหนที่สามารถอย่างเช่น Uniqlo อย่างเงี้ยเขาสามารถซื้อออนไลน์ได้เหมือนจองไว้ก่อน
อ่า
สมมติว่าเสื้อตัวเนี้ยเราต้องการใช้พรุ่งนี้แต่เรากลัวมาที่ร้านเราเอาของหมดทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะเขาจะมีเหมือนกับว่าให้เราซื้อก่อนในออนไลน์แล้วก็ถ้าสมมติเรามากินข้าวเซ็นทรัลเวิลด์ก็ไปรับของที่เซ็นทรัลเวิลด์ได้เลย
อืม
อะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยคือที่แบบใช้บ่อยสะดวก
อ่ะ
ใช่
ชัวร์ว่าได้ของ
ฝาก ฝากเลยครับลูก
อืม
แบบตอนนี้ดี
ครับผมก็ฝากกับทาง uniqlo.com ด้วยเนาะเป็นการแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์นะครับผมเอ้ยออนไลน์
ค่ะ ออนไลน์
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 ครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าทุกคนสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของ Uniqlo ได้หรือว่าผ่านทางแอป Style Hit ก็ได้นะครับผมเพราะว่าเข้าไปเนี่ยจะมี
แอป ค่ะ
lookbook ของการแต่งตัวที่ Uniqlo เขา mix and match ไว้ให้แล้วก็
อืมไปเอา inspiration ได้
ใช่แล้วถ้าเกิดชอบตัวไหนก็สามารถกดซื้อได้สะดวกสบายมากครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อกางเกงมาแล้วเนี่ยรู้สึกอยากตัดขาเป็นขาเต่อก็สามารถตัดออนไลน์ได้เลย
อืม
อืมได้
ค่ะหรือใครอยากสัมผัสประสบการณ์ก็มาที่นี่ได้
ครับผม
ตอนนี้เขามีงานจัดนะคะที่
ใช่
Central World ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 3 กรกฎาคมนี้เลย
ใช่ครับผม
ค่ะ
อ่ะเรื่องของเราพี่ถามตรงๆเลยไปเริ่มรักกันตอนไหน
ครับ
พี่ถามตรงๆเลยเริ่มรักกันตอนไหน
แต่ให้พิมพ์ตอบแล้วกันนะครับ
อ่ะไป
ผมง่วง
รีบ
เอาเฮ้ย
แม่ฉันไปซื้อน้ำปลาเฉย
อ่ะไปรักกันตอนไหน
โห
<laughs> คือจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นแบบ
มัน
feel เพื่อนมาก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้พูดคุยได้ปรึกษากันเป็นเหมือน
ใช่ใช่
partner กันมาตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ก็เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าไปเริ่มตอนไหน
เออ
ใช่
อืม
ก็ทุกวันนี้จริงๆก็ยังเป็นเพื่อนเป็นก็ไม่รู้ว่าก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันไหม
มันเป็น feel อย่างนั้นมากกว่า
ใช่เป็น feel แบบเป็น feel เพื่อน
ใช่
พี่เข้าใจผิดมาตลอดพี่นึกว่าเป็นแฟนกันแล้ว
ก็เป็นแล้วครับแต่ว่า
ก็ เป็นแล้ว
หมายถึงว่า
เขาแค่อยากฟังนี่แหละมั้ง
อ๋อ ครับใช่
ค่ะ
เป็นแฟนกันแล้ว
เป็นแฟนกันมาแล้วกี่นานแค่ไหนแล้วถ้าพี่ถามเป็นแฟนเออเป็นนานแค่ไหนแล้ว
ระยะ ระยะเวลา
ระยะเวลา
ไม่ได้นับเลย
เออไม่ได้นับนะ
ที่เราใช้ ที่เราใช้สถานะเนี้ย
ถึง
มันก็ไม่ได้แบบมีการ แบบตกลงอะไรอย่างงี้มั้งแต่ว่ามันก็รู้
เออ รู้
กัน
รู้ๆกันอยู่แล้วมันมี
กัน
moment ขอการเป็นแฟนไหม
ไม่งั้นพี่ถามแบงค์
moment ขอการเป็นแฟนอ่ะเออ
moment อะครับ
อืมอืม
มีปะวะ
มีตัว
แน่
แบงค์เราเป็นผู้ชายลูก
อาจจะเป็นแบบว่าพออยู่แล้วก็แบบสนิทใจกันขึ้นเรื่อยๆมากกว่าครับเป็นแบบว่าระยะเวลาอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
ไม่พี่ถามในแง่ของแบงค์แบงค์จีบเขายากไหมด้วยความที่พิมฐาเขาก็ฮอตในระดับหนึ่งอยู่
อืม
สาวฮอตเขาเป็นสาวฮอต
เออ
เหรอ เป็นสาวเขาเหรอ
ก็ ใช้ความแบบ ค่อยๆแทรกซึมครับผม
อืม
ค่อยๆแบบว่าคอยแบบปรึกษาปัญหาอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ด้วยแล้วก็ปรึกษากันละกันอะไรอย่างงี้มากกว่าไม่ได้แบบโพ่งๆไปว่าเฮ้ยพี่ขอจีบนะอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น
แล้วพิมฐารู้ไหมว่าเขาใช้วิธีนี้แทรกซึมมาเพื่อที่จะแบบว่า
รู้ไหมเขาจีบอ่ะ
เกินคำว่าเพื่อน
ก็ไม่เขาเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่เล่นทีจริงกับจริงๆเขาก็เป็นอย่างนี้กับทุกคนนะคะหมายถึงว่า
อืม
อ้าว แบงค์
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาเป็นคนอัธยาศัยดีไงเขาก็แบบว่าชอบแซวชอบอะไรอย่างนี้ทุกคนให้ทุกคนสนุกสนานอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้คิดว่าแบบคือเราไม่ได้เก็บมาคิดแหละเอาง่ายๆ
เออ
อืม
ว่าแบบเอ้ยเขาเข้ามาในเวไหนอะไรอย่างเงี้ยมัน
แล้วเขา
ครับ
ก็เป็นธรรมชาติมากกว่าค่ะ
แล้ว
ดูแลดีเราดีไหม
ก็สลับกันดูแลเนาะไหม
เออ
เขาถามว่าฉันดูแลแกดีไหม
อ๋อดีดีดีต้องตอบก่อนว่าดีอ่ะก็ดีค่ะ
เออ
แล้ว
ก็
แล้ว
เรารู้ตอนไหนแล้ว
เป็นสไตล์เขาแหละ
เรารู้ตอนไหนว่าเขาจีบเราอ่ะ
ก็ไม่รู้ไงหมายถึงว่า
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยครับ
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยค่ะว่าอ๋ออาจีบเหรอ
ไม่ใช่
โอ้
อืม
ย
แล้วอะไรทำที่ทำให้เราใจอ่อนยอมเป็นแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมจริงๆสำหรับพี่ว่าปล่อยเป็นธรรมชาติเนอะ
เออ
หมายถึงว่ามันไม่ได้มีการแบบโอ้ต่อไปนี้เราจะอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็น feel แบบเป็นเพื่อนสนิทกันไปชวนกันไปเที่ยวชวนไปกินของคือไลฟ์สไตล์ไปทางเดียวกันด้วยอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบเพื่อนที่ชวนกันไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ ใช่
อย่างวันนี้ตื่นเต้นไหมที่เราได้สัมภาษณ์สื่อครั้งแรกพิมถาม
ใช่ ตื่นเต้นมากค่ะเนี่ยพูดรัวไม่รู้พี่เข้าใจหรือเปล่า
แบงค์เขาได้มีการแบบว่า
train ไหม
train
อ๋อเขาเป็นมืออาชีพอะเนาะเขาไม่แทนเขาขู่
โอ้ย เฮ้ย
กูว่าอะไร
ว่า
กลัว
มาเยอะนะ
ไม่
เออ
ครั้งแรกนะเนี่ยพูดไปเลย
บอกว่า ผมบอกอยู่แล้วว่าแบบพี่ๆนักข่าวเขาใจดีกับแกอยู่แล้วเพราะว่าพี่ๆนักข่าวน่ารัก
เขาใจเดียวเออ ใช่อันนี้ก็พูด
โอ้ย ใช่ไหมครับ
เนี่ยฉี
เหรอ
น่า
ดยาใช่ไหม
น่ารักตัวเล็ก XS
ใช้แกกับฉันครับ
ใช่เออใช่ใช่
เพราะว่าพอมันเป็น feel เพื่อนมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วจริงๆคือตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็น feel เหมือน partner
เออใช่ใช่
มากกว่าเพราะว่าเราอย่างเช่นผมก็แบบ ทุกวันนี้ก็จะมีเขาคอยแบบช่วยจัดการชีวิตให้หลายๆอย่างเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
จัดการ
เรื่องอาหารการกินหรือว่าเรื่องแบบว่า จัดทริปหรือว่าปรึกษาเรื่องปัญหาธุรกิจอะไรเงี้ยครับใช่
อ่าใช่ใช่ทุกเรื่องแหละ
คือมาช่วยเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดไปอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับก็ขาดไปเยอะเหมือนกัน
โอ้
ช่วยเติมเต็มเยอะเหมือนกันครับผม
แล้วพิมพ์ถาม
คนข้างรักแต่แบบคลิปอะไรอย่างเงี้ยที่ทำด้วยกัน
เออ
เออ
ไม่ใช่ครับ
อ้าวแก้ตัวไปเลยแก้ตัวไปเลย
จริงๆแล้วผมแบบไม่ได้แบบเป็นคนคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ยเลยครับผมก็เป็นแนวปกติไปแต่ว่าภาพที่มันออกมามันจะดูแบบ
ดูคลั่งเหรอ
ดูคลั่ง
รอ
เพราะแต่ละ moment เราก็จัดเต็มไงแบบ
ใช่ ไม่คือผมอ่ะคือพี่เข้าใจไหมเวลาผมทำอะไรเงี้ยผมแบบไม่ได้คิดว่าแบบเฮ้ยเราจะดูเขาจะดูแบบประทับใจขนาดไหนอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยอันนี้มันแบบน่าทำว่ะยังไม่มีใครเคยทำลองทำดีกว่าอะไรเงี้ยอย่างเช่นการ
เออ
เซอร์ไพรส์วันเกิดใต้น้ำอะไรเงี้ยเราก็แบบ
อ่า
เฮ้ยยังไม่ค่อยมีใครทำอ่ะลองทำหน่อยละกันว่ามันจะเป็นไงอะไรเงี้ย
มันไม่มันตอบโจทย์ความอยากทำของเขาด้วยแหละหมายถึงว่าเขาอยากทำอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตเขาด้วยแล้วมันก็เป็นจังหวะที่เขาแบบเออทำให้เราอะไรอย่างงี้
อ๋อ แล้วเรา เออ แล้วเราเป็นคนที่ได้รับมันรู้สึกยังไงบ้าง
เออสิ่งที่เขาทำให้มันรู้สึกว่า
ตกใจ
เออ
ช็อกเอาพี่ลงไปใต้น้ำแล้วแบบกลางกระดาษตอนแรกนึกว่าดูแผนที่อ๋อไม่ใช่ <laughs> พี่บัดดี
นั่นแหละคือลูกเขาเรียก
ก็ประทับใจนะไม่คิดว่าเขาคือบางทีเขาที่เล่นที่จริงไงก็คิดว่าเออบางทีเขาพูดเล่นหรือเปล่าแต่บางทีเขาก็ทำจริงอะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละเขาเรียกข้างรักลูก
ไม่ใช่ไม่ได้
ดูดิ
ไม่ใช่ก็คืออ่ะพี่ลองคิดดูนะไม่ค่อยมีใครทำอย่างนี้ถูกไหมล่ะเราก็แบบ
ไม่ไงแต่ว่าใต้น้ำส่วนมากก็จะขอแต่งงานนะ
เป็นวิว
ก็เราไม่ได้ขอไง
เออ
ใช่ครับ
แต่เขาบอกว่าใน YouTube ก็หวานเหมือนกัน
ผมเหงื่อแตกกันเนี่ย
YouTube เราทำด้วยกันนะรายการที่ไปเที่ยว
เออเขาบอกว่าก็หวานเหมือนกันแต่แบงค์บอกว่าไม่ได้หวานขนาดนั้นหรือว่ายังไง
หวานนะหวานเหรอ
ไม่ YouTube มันเป็นไลฟ์สไตล์มากกว่าเราไม่ได้มาเป็นแบบว่าเฮ้ยเธออุ้ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นแนวแบบเพื่อนๆที่แบบไปเที่ยวแล้วก็
ทำกิจกรรมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยลุย
ใช่แต่มันก็อาจจะมีบาง moment บ้างอย่างเช่นสมมติว่าเขากระเป๋าตังค์หายอะไรเงี้ยเราก็ต้องเป็นห่วงเพราะว่า
ๆอ๋อเป็นคนขโมยไปไม่ใช่
เงินเราอยู่ในนั้นด้วยไง
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ <laughs>
ค่ะ
อะไรทำให้เปิด YouTube ร่วมกันนะคะ
เพราะไม่อยากทำคนเดียวครับ
ใช่ใช่เหมือนกัน
คือ หลักๆเลยคือพอได้เริ่มทำ YouTube มาเนี่ยก็เลยรู้เลยว่าถ้าเกิดทำคนเดียวผมไม่รอดแน่ๆเพราะมันจะมีเรื่องของการอย่างเช่นสมมติพอลูกค้าเข้าอะไรเงี้ยลูกค้าที่น่ารักเข้าเขาก็จะมีสคริปต์เข้ามาให้เราช่วยจัดการแล้วพิมพ์เขาจะเป็นฝ่ายเอกสารนู่นนั่นนี่ซึ่งผมก็แบบจะเข้าไปอ่านอยู่ในไลน์แล้วก็อ๋อโอเคโอเคอะไรเงี้ยตามน้ำไป
เหมือนเขาคล่องกว่าเรา
มี ตีกันบ้างไหมแบบว่าความเห็นไม่ตรงกันเรื่องเนี้ย
มันตีกัน
ตีกันอะไร
ทะเลาะกันไหม
ไม่ทะเลาะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจะมาหาตรงกลางว่าเราโอเคกับแบบนี้ไหมอยากทำคอนเทนต์นี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่า
ค่ะ
ความตั้งใจแรกที่เราทำช่อง YouTube ขึ้นมาเพราะว่าเราอยากจะทำอะไรที่เราทำแล้วเราสนุกแล้วเรามีความสุขกับมันเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวอยู่แล้ว
อืม เที่ยว
แล้วเราก็เลย พอเราเซตเราเซตเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าอะไรวะ
อะไร
อ่ะ
พอเราเซตสิ่งที่เราอยากจะทำธีมที่เราอยากจะทำมา
เซ็ต
อ่าค่ะ
แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยง่ายต่อการที่เรามี direction ว่าเราจะทำแบบทำอะไรก็ตามที่เรามีความสุขแล้วก็สนุกไปกับมันแค่นั้นพอ
อยาก memory เรื่องราวของเราสองคนด้วยไหมคะ
อะไรนะครับ
ดูสิ
เก็บความทรงจ
memory เรื่องราว
ดูสิ
ไม่ได้ memory เป็นจริงๆแล้วเราอยากจะพาทุกคนไปเที่ยวเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็ทุกคนก็ น่าจะเจอวิกฤตการณ์โควิด
อ่า
-19 มาด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วพอมีโอ่กาสที่เราสามารถไปได้อย่างถูกต้องแล้วก็เราก็เลยอยากจะไปแชร์ประสบการณ์แล้วก็เหมือนพาทุกคนเนี่ยได้ไปเที่ยวกับพวกเราสองคนด้วย
ใช อืม ใช่คือเวลาเราไปเที่ยวเรารู้สึกว่ามันสนุกไงมันมี
อันอย่าง
moment ที่เราแบบรู้สึกว่าเออถ้าคนได้มาเห็นเขาอาจจะ
อืม
enjoy ไปกับเราด้วยก็ได้อะไรเงี้ยนี่ก็เป็นแบบอีกหนึ่งเหตุผลที่แบบทำ
ใช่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 
YouTube เป็นแนวแบบไลฟ์สไตล์ของเราเลย
ครับผม
อ่ะแล้วอย่างไปเที่ยวทะเลอ่ะ
ำอย่างเวลาเออ
แล้วเวลาไปเที่ยวทะเลด้วยกันเราแบงก์ก็ชอบถอดเนี้ยพิมพ์ถามว่ายังไงบ้าง
ชอบอะไรนะคะ
แบบชอบ
ชอบ
โทรชอบ
ถอดชอบโชว์ใน IG อะไรเงี้ย
อ่า
เออเรา
รอผมเป็นคนชอบโชว์ด้วยเหรอครับ
ไม่นะไม่นะ
ก็บอกแล้วอ๋อไม่ใช่ไม่แต่ แต่ก็มันก็เอาไปทะเลก็ต้องผู้ชายเขาไม่ใส่ก็หนูไม่เอางี้หนูไม่ได้ติดอะไรเรื่องนี้อะไรเงี้ยมันก็เป็น
อ๋อ
ไลฟ์สไตล์ของเขาใช่ใช่
ก็จะมีแค่ทักมาเอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอ
เหรอ
เออก็ถามไงว่าอีกแล้วเหรอ
เออ
อันนี้คือห่วงไหมคะ
ผมก็เลยบอกว่าครับ
ครับ
ห่วงไหมคะ
คำว่าเอาอีกแล้วเหรอนี่คือ meaning คือห่วงหรือยังไง
ไม่ก็บางทีก็อยากให้เขาเออใส่เสื้อผ้าที่มีในตู้บ้างเลย
แซวแซว
อุ้ย
แล้วเป็นยังไงบ้างเวลาเขาถอดแล้วมีส่วนมากคนก็จะเข้ามาเม้นแบบเต็มเต็มเต็มเลยพิมพ์ถามมองเป็นไงบ้าง
อ๋อ ก็ไม่ได้มองว่ายังไงก็
ภูมิใจไหม
แปลว่าทุกคนเขาชื่นชอบก็ดีใจด้วยเออเขา
เขาตลกเขาชอบอ่านแล้วแบบมาตลกอะไรเงี้ย
เออใช
เออแต่เราก็ภูมิใจที่เราได้โชว์
่ เขาออกกำลังกายหนักไง
ไม่คือผมก็ไม่ได้โชว์ขนาดนั้นหมายถึงว่าแบบมันก็มีบ้างเวลาถ่ายกับรุ่นพี่อะไรเงี้ยก็แบบถอดเสื้อเพราะ
เออเออเออ
เออ
เราก็ดำน้ำเนาะเราก็แบบถอดเสื้อถ่ายรูปอะไรเงี้ยเป็นปกติ
เออ
ค่ะ
แต่ว่าหลังๆช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้โชว์แล้วเพราะกำลังเพิ่มน้ำหนักอยู่ครับ
อ่า
ใช่ก็เลยแบบอาจจะไม่ได้มีซิกแพค อาจต้องรอช่วงเวลาหนึ่งก่อนช่วงนี้ก็จะ ไม่ค่อยถอดเสื้อแล้ว
ค่ะ
ไม่เชื่อค่ะ
อ้าว
ต้องใส่
จะดูหลักฐาน
จะดูหลักฐานเหรอ
ขอดูขาได้ไหม
เป็นไงบ้างพอคบไปแล้วคู่เราเหมือนโดนจับตามองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันอึดอัดไหมหรือว่ายังไง
เปิดไอจี ค่ะ จริงๆก็ไม่
ไม่นะครับปกติใช่
อัดไหมก็ปกติเนาะใช่
อืม
ค่ะ
แล้ว
พอเปิดตัวแล้วคนเข้ามาแซวเยอะไหมคะ
อย่างพิมฐาต้องรับมือกับเพื่อนแบงค์ยังไงเพราะว่าเออต้องมีคนแซวแน่
เออ
หนักๆแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
แกงเขา
เพื่อนแบงค์เหรอคะ
คนไหนบ้างที่แบบเพื่อนแบงค์ที่ตัวจี๊ด
ก็จี๊ดหมดนะครับ
ก็จี๊ดหมดทุกคน่ค่ะ
ใช
พี่พิษเหรอ
ใช่พี่พิษ
พี่พิษเนี่ยชอบแซว
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาคืนเขาได้ค่ะพี่พิษ
เออ
ใช่
ใช่ก็
คู่นั้นก็น่าแซว
ส่วนใหญ่ก็โอเออส่วนใหญ่ก็โอเคนะคะไลฟ์สไตล์ก็ไปกันได้เพื่อนก็กวนๆเหมือนกันแล้วก็กวนเขากลับแค่นั้นเองแหละ
เออ
อืม
ค่ะใช่
สู้กลับ
ใช่
สู้กลับค่ะชีวิตต้องสู้
คือพอมาอยู่กรุงเทพผมว่าพอพิมพ์เขาไม่ได้ค่อยมีเพื่อนที่อยู่กรุงเทพนะครับเขาก็จะมา
ค่ะ
อยู่กับเพื่อนๆของผมแล้วก็เหมือนแบบตอนนี้ก็สนิทกันไปแล้วอย่างเช่นแบบพี่เบสอะไรเงี้ยก็เป็นแบบเพื่อนสนิทเขาไปตอนนี้
ใช่ ใช่ รู้สึกมีกลุ่มก้อนมากขึ้นมีภูมิคุ้มกันมากขึ้น
ใช่
เลิศ
ครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
เห็นนะ
ครับผม
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ะ
ครับ
เอาเด็กๆ
ะ
อ่ะอีฟหนึ่งกล้องพี่ก่อน
อินเสิร์ต